กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่าฮักทุกท่านทุกคน มาพบพ้อในช่องออนสาวลาวบ้านนาเนาะเพียงเนาะบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเลยเนาะเพียงเนาะมื้อนี้เราก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปในงบอ่าเราสิเฮ็ดบุญห้าร้อยบาทเนาะเพียงเนาะออนก็ได้ซื้อเครื่องซื้อของมาเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะแล้วออนก็สิมาจัดแล้วก็เอาไปเฮ็ดบุญมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะมื้ออื่นก็เป็นวันพระแล้วก็ออนน่ะ ตั้งอ่าตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่ก่อนสิ้นเดือนว่าเดือนนี้สิเฮ็ดบุญไปจักห้าร้อยเนาะเนาะออนก็เลยไปซื้อเครื่องมาแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวเราเบิ่งกันว่ามีหยังแหน่เนาะออนน่ะสิเฮ็ดเป็นสองถุงเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดเป็นสองอันเนาะเพิ่นเอิ้นว่าสังฆทานบ่พี่น้องนี่ออนก็ซื้ออันนี้มาสองอัน อันนี้อันละสามสิบห้าบาทเนาะจ้ะเนาะออนสิซื้อมาห่อเองเนาะจ้ะเนาะ เบิดนี้ก็อันนี้ อันนี้อันละสามสิบห้าบาทก็เจ็ดสิบบาทเนาะจ้ะเนาะ เครื่องอันนี้ก็สี่ร้อยสี่สิบบาทนะจ๊ะเนาะ รวมเบิดทั้งเครื่องนี่ก็เป็นห้าร้อยห้าห้าร้อยสิบบาทเนาะจ้ะเนาะ <coughs> มาเบิ่งว่าเราสิห่อหยังแหน่เนาะพี่น้องออนน่ะสิเฮ็ดเป็นสองอย่างเนาะจ้ะหรือว่าออนสิแยกเลยเนาะออนก็ออนก็เลือกเอาแบบว่า <laughs> บ่รู้ว่าเขาเจ้าใส่หยังไปแหน่เนาะในสังฆทานแต่ว่าเราก็เลือกตามตามใจเราเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ตามงบประมาณที่เรามีเนาะจ้ะเนาะแล้วมื้ออื่นออนก็สิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะว่าใส่บาตรอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะใส่บาตรอยู่ฝั่งไทยนี่ก็สิมีแบบว่าสิไม่เพิ่นสิมีพระมาบิณฑบาตอ่าทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าวันวันพระนี่สิมีหลายกว่าวันปกติเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อันนี้ออนก็ซื้อมาห่อใส่เนาะพี่น้องตามใจศรัทธาเลยเนาะจ้ะแล้วก็มีเทียนนำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มียาพาราเนาะจ้ะเนาะออนก็ซื้ออย่างละสองอันเด้อจ้ะแล้วก็ยาอมเนาะพี่น้องยาอมแล้วก็สบู่สบู่เนาะจ้ะยาสระหัวแล้วก็ยาสระหัวเนาะจ้ะขนมแล้วก็ขนม <laughs> แล้วก็แฟบเนาะจ้ะเนาะแล้วก็แฟบยาสีฟันเนาะเดี๋ยวออนว่าสิเอาสิเอาข้าวสารเพิ่มอีกเนาะจ้ะเนาะมันจะได้แบบมีข้าวเนาะพี่น้องเนาะใส่ข้าวไปนำเนาะจ้ะ <coughs> เราก็สิห่อจั่งซี้เนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเราสิห่อออกมาให้มันงามงามเนาะ คือห่อตามใจเลยเนาะจ้ะ อุ้ย พอดีเลยพี่น้อง นี่ แล้วเราก็สิเฮ็ดจั่งซี้นะจ๊ะ นี่ น่ารักบ่จ้า <coughs> นี่ นี่เลยพี่น้อง สังฆทานของออนเนาะ ห่อเอง หรือว่าเราต้อง ออนว่าออนสิใส่ข้าวไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ พอดีแหละเนาะ อีกอันหนึ่ง ใส่ไป ไปมา ยาสีฟัน กับสอง อุ้ย เดี๋ยวเด้อ ยังบ่ทันได้เข้าทรงเนาะพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ สวยงามไหมคะ เดี๋ยวออนว่าสิเอาข้าวสารมาใส่อีกเนาะจ้ะเนาะก็สิประมาณนี้เนาะเครื่องที่ออนจะเอาไปเฮ็ดบุญมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ อุ้ยยุง มาเอาบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวออนไปเอากรรไกรมาตัดก่อน นี่เราก็ตัดไป อุ้ย เฮ้ยกรรไกรก็บ่เข้าปานใด นี่ นี่แล้วจ้ะ นี่พี่น้อง สังฆทานเราจัดเองเนาะพี่น้องเนาะก็แล้วแล้วเนาะจ้ะ <coughs> ก็มีทั้งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเหลือข้าวอย่างหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวออนสิหามาใส่เนาะพี่น้องเนาะ เอาบุญนำกันเด้อจ้า เสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ นี่มียานำ รู้สึกว่าตัวนี้มันสิคือๆกว่าเนาะพี่น้อง เพราะมันจัด เอาละ คลิปนี้ออนกะขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อทุกคนกะสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อจ้า